หมอวุ้นเป็นใครล่ะ แล้วเขาออกไปกับก้อกัน2 ต่อ 2เหรอ ฮะ หยวน
จ๋า
บอกเบบีมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าหมอวุ้นคือใคร โอ้ยรอด ก้อนะก้อคอยดูนะเจอเมื่อไหร่นะจะเล่นงานให้เข็ดเลย บ้านอีกน้ำ โอ้ยในที่สุดก็ถึงสักที โอ้ย ไหนอะ นี่ โอ้ย เปิดไม่ออก
โอ้เบลอย่าลืมโทรหานะจ๊ะ เฮ้ย เอาเดี๋ยวนี่คุณนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวหยุดก่อนนี่เธอมาทำอะไรเนี่ย
อะไรอะ นี่ เธออยู่นี่เหรอ
ก็ใช่นะสิแล้วมาทำอะไร
สารรูปแบบเนี้ยคงเป็นคนใช้สินะ
อ้าว
นี่ก้ออยู่ใช่ไหม ไปบอกก้อแต่ว่าฉันมาหาก้อ
คุณหยวน
ครับพี่ดอกไม้
มีผู้หญิงมาหาคุณก้อค่ะแล้วเขาบอกว่าเขารู้จักคุณหยวนด้วยนะคะ
ใครเหรอครับ เบบี
เฮ้ยฮัลโหลหยวนเป็นไงบ้าง
ดีจ้ะ
แฟนนายเหรอ
จะบ้าเหรอนี่แฟนก้อมัน
ฮะแฟนคุณก้อ
พูดดังกว่านี้ก็ได้นะ
ดูไว้ซะนี่แหละคือผู้หญิงรอบคอบมาก
ๆรอบคอบยังไง
ดูดินี่พกแอร์แบ็กติดตัวมาด้วย
ไอ้บ้าทะลึ่ง ดูสิผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้แต่งตัวอย่างก็ออกมาจากทีวี
เฮ้ยก็ใช่นะสินี่ก็เป็นนางแบบของแบ็กซิมนี่โอ้ย
แม่เจ้า
เฮ้ย คุณก้อเขาชอบผู้หญิงแบบนี้เหรอ
นี่คุณ รวมๆแล้วเนี่ย เขาก็มีเยอะแล้วก็มีดีกว่าคุณเยอะนะ
เอ้ยนี่ อาหมวยคนเนี้ยอีเป็นใครว่าอาหยวน
คือ
นี่ อาม่าของหยวนเหรอใช่ไหม
ใช่
อาม่า สวัสดีค่ะโอ้โห ผู้อพยพย้ายกันมาทั้งบ้านเลยนะคะ แล้วนี่เจ้าของบ้านไปไหนแล้วคะ
เจ้าของบ้านตัวจริงหายตัวไป ลูกชายเจ้าของบ้านก็เลยต้องออกตามหา
เฮ้ย
ก็ออกไปตามหาพ่อเหรอ
โอ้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 
แล้วทำไมไม่รอรับเบบีล่ะ แล้วเนี่ยโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
คือ หยวนว่าไอ้ก้อมันคงไม่รู้มั้งว่าเบบีจะมามันก็เลยเอาเรือออกไปตามหาพ่อที่เกาะ <laughs> จ้ะแล้วที่เกาะคงไม่มีสัญญาณด้วยมั้ง
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ไหมคะก็ลองโทรเข้ามือถือของคุณหมอวุ้นดูสิคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่หมอวุ้นหมอวุ้นเฮ้ย
ฮะ แล้วหมอวุ้นเป็นใครล่ะ แล้วเขาออกไปกับก้อกัน2 ต่อ 2เหรอ
ก็
ฮะ หยวน
จ๋า
บอกเบบีมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าหมอวุ้นคือใคร
โอ้
สองคนหนึ่งความรักต่างหลงทางเพื่อมาเจอที่พักพิง อยากเล่าหน่อยไหมเขาทำไงตอนที่ทิ้ง ใช่อย่างที่คนนั้นของฉันทำไหม เราเจ็บมาพอ